มีคุณครูหลายคนเลยครับ คอมเมนต์ว่า เด็กๆที่มาทำการรักษา ด้วยการกระตุ้นแม่เหล็กที่ศีรษะ เพื่อรักษาอาการของออทิสติกก็ดี อาการที่เป็นสมาธิสั้นก็ดี หลายคนเลยที่พอเริ่มรักษาปุ๊บเนี่ยเกิดอาการดีด เกิดอาการที่อยู่ไม่นิ่งมากขึ้นกว่าเดิม จากเดิมที่เคยนั่งอยู่ในห้องเรียนเป็นปกติร่วมชั้นกับคนอื่นได้แล้วนี่กลายเป็นว่าลุกลี้ลุกลนอยู่ไม่นิ่ง แล้วก็รบกวนคนอื่นในห้องเรียนด้วย บางทีอาจจะเดินออกนอกห้องเรียนไปในเวลาที่ไม่สมควรด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้เนี่ยคิดว่าเกิดขึ้นจากอะไรครับ เราจะสรุปไม่ได้นะครับว่าการทำ TMS เป็นผลเสียต่อเด็ก ไม่ใช่ข้อสรุปครับ การทำ TMS เนี่ยในเด็กๆนะครับ จะมีผลดีในเชิงที่ทำให้เด็กๆมีพัฒนาการต่างๆ ดีขึ้นมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาสติปัญญาชั้นสูง ที่เราเรียกว่า executive function เด็กจะรู้เรื่องมากขึ้น รอคอยได้ดีขึ้น มีเหตุผลมากขึ้นกว่าเดิม นี่ยังไม่นับว่าเด็กๆบางคนที่มีปัญหาเรื่องของการพูดก็จะพูดดีขึ้นกว่าเดิมด้วย นี่คือสิ่งที่จะได้ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการกระตุ้นสมองของเด็กนั้นเนี่ยจะมีผลข้างเคียงบางอย่างเกิดขึ้น เช่น อาการที่อยู่ไม่นิ่งในช่วงระยะแรกของการกระตุ้น 3-5 ครั้งแรก อันนี้เราพูดถึงโปรโตคอลที่เราใช้กันที่ในคลินิกดร.ปันนะครับ โปรโตคอลที่เราใช้กันอยู่นั้นเนี่ยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ 5-10 ครั้งแรกนะครับ ในช่วงประมาณ 3 ครั้งแรกครับ เด็กๆบางคนอาจจะมี อาการของการอยู่ไม่นิ่งเนี่ยเป็นมากขึ้นกว่าเดิมนะที่คุณครูคอมเมนต์กันว่าอย่าไปทำเลยทำแล้วเป็นอย่างนี้ มันไม่ได้เป็นตลอดไปครับ ประมาณ 20-40% ที่มีอาการอยู่ไม่นิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นด้วย TMS นั้น อาการจะค่อยๆเบาลงและดีขึ้นได้ภายใน 3-5 ครั้งครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าภายในระยะเวลา 1 เดือน อย่างมากก็อยู่ไม่นิ่งที่เป็นอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะลดลงลดลงเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าเด็กคนไหนก็ตาม ซึ่งจำนวนน้อยนะครับ ที่ไม่ผ่าน step นี้ไม่เป็นไปตามที่เราออกแบบไว้นี้เนี่ยก็คือว่าอาการที่อยู่ไม่นิ่งนั้นยังคงมากอยู่เนี่ย ที่คลินิกดร.ปันของเราเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนโปรโตคอลครับ เราจะปรับเปลี่ยนโปรโตคอลเพื่อที่จะทำให้อาการที่อยู่ไม่นิ่งนั้นเนี่ยลดลง ซึ่งเราถือว่าอาการอยู่ไม่นิ่งนั้นเนี่ยกลายเป็นอาการที่เป็นปัญหาหนึ่งเลยของเด็กๆนะครับที่เราจะรักษาด้วย TMS ได้ด้วยครับ อาการก็จะลดลงอย่างชัดเจนเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกล่าวกันนะครับว่าการรักษาด้วย TMS นั้นมีประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีผลข้างเคียงบ้าง ซึ่งมันผ่านไปได้ครับ นะขอให้เข้าใจตามนี้ครับ อย่าไปปฏิเสธการรักษาด้วย TMS ในเด็กๆเลยครับ